ศึกษาปีที่สี่ครับโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับผู้ส่งเข้าประกวดก็คือโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับความสามารถพิเศษร้องเพลงครับได้ทุกประเภทครับ
ลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขสามค่ะ
เด็กหญิงอภิชยาบุตรราชครับน้องแจ็คพอตนะครับอายุสิบปีครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนอนุบาลบ้านเด็กวารินชำราบครับ ความสามารถพิเศษนะครับรำตาลีกีปัดครับผู้ส่งเข้าประกวดนะครับชุมชนพนมหนึ่งครับ
ลำดับต่อไปค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่ค่ะเชิญค่ะ
เด็กหญิงธนพร ช่วงชัยครับ น้องกิฟน้องกิฟเกลนะครับอายุสิบปีนะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวนะครับความสามารถพิเศษเต้นร้องเพลงไทยสากลนะครับผู้ส่งเข้าประกวดคุณธนกรช่วงชัยครับ
และผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าค่ะ
เด็กหญิงอารดาแหวนวงครับน้องโอโซนครับอายุสิบปีครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับโรงเรียนเทศบาลบุรพาอุบลครับ ความสามารถพิเศษเต้นและฟ้อนรำนะครับผู้ส่งเข้าประกวดคุณธัญบูรณ์นามคำครับ
หลังจากผู้เข้าประกวดนะคะโชว์ตัวทั้งห้าหมายเลขแล้วนะคะ จะให้น้องหมายเลขหนึ่งค่ะ โชว์ตัวให้กับท่านคณะกรรมการชมอีกครั้งหนึ่งเชิญหมายเลขหนึ่งเดินก่อนค่ะเชิญค่ะ ตามด้วยหมายเลขสองนะคะ ยืนที่บริเวณด้านหน้าของท่านคณะกรรมการเลยนะคะ เชิญหมายเลขสองค่ะ เชิญหมายเลขสามค่ะเชิญค่ะ เชิญหมายเลขสี่ค่ะ และผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าค่ะ เชิญค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ ผู้เข้าประกวดทั้งห้าหมายเลขนะคะก็จะได้
ครับจะได้แนะนำตัวเองนะครับ แล้วก็แสดงพูดความสามารถของตนเองอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมกับท่านคณะกรรมการนะครับ
ค่ะ
ได้รับชมนะครับ เชิญหมายเลขหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนันทิกานามแก้ว ชื่อเล่นโบลิ่ง อายุ สิบสอง ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลบ้านเด็ก ความสามารถพิเศษของหนูก็คือเล่นกีฬาค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากโชว์อยู่นะครับ หลับตาเต้นยางแต่ทำไม่ได้นะครับ น้องจะจับนะครับซองหมายเลขคำถามนะครับ หมายเลขสามนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ ถ้าน้องได้เป็นนางนพมาศในปีนี้ในค่ำคืนนี้ น้องจะทำอะไรเป็นอันดับแรกครับ
หนูจะขอบพระคุณกรรมการที่เลือกหนูค่ะ และขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่สนับสนุนชุดของหนูในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับนี่คือคำตอบของหมายเลขหนึ่งนะครับ น้องหมายเลขหนึ่งของเรานะครับ ขอบคุณท่านคณะกรรมการ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่สนับสนุนในการเข้าร่วมประกวดในวันนี้นะครับ หมายเลขสองครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านคณะกรรมการท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงหอมมะลิศรียาโน ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวหอม หมายเลขสอง อายุ สิบ ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนเทศบาลสองหนองบัว สำหรับการประกวดหนูน้อยนพมาศ เพื่อหาหนูน้อยงามอย่างมีคุณค่า สวยฉลาดของเทศบาลนครอุบลราชธานีในปีนี้ หนูมีความภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเวทีนี้ หนูขอบคุณท่านนายกพิชยาชัยสงคราม และดรไพฑูรย์แจ่มพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสองหนองบัว ฝากเชียร์น้องข้าวหอมด้วยนะคะ ใครปรบมือดังๆ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
อังกอโม หมายเลขสี่นะครับ เอาความรู้สึกหนูก็ได้แล้วลูกเด้อ คุณสมบัติที่หนูคิดว่าสำคัญที่สุดของนางนพมาศคืออะไรครับ
แสดงความสามารถโชว์แต่แก่ผู้อื่นค่ะ
แสดงความสามารถอะไรนะครับอีกอีกตัวหนึ่ง
โชว์แสดงความสามารถแก่ผู้อื่นให้ได้รู้ค่ะว่าเราเก่งเรื่องอะไรบ้างค่ะ
ครับนี่คือต้องแสดงความสามารถผู้อื่นรู้นะครับว่าเราเก่งด้านใดนะครับขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขสองครับครับหมายเลขสามครับ
วันนี้ลอยกระทง บุญนั้นส่งแสนสุขใส พวกเราทั้งชาวไทยได้กราบไหว้แม่คงคา ทุกคนบูชาศีลทั่วแผ่นดินรู้คุณค่า ได้อาบดื่มใช้มาเรารู้ค่าทดแทนคุณ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามน้องแจ็คพอตเด็กหญิง อภิชยาบุตรราช อายุ สิบ ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบ ชุมชนพนมหนึ่งเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ สุดท้ายนี้น้องแจ็คพอตก็อยากจะขอกำลังแรงเชียร์ แรงใจจากท่านคณะกรรมการ และชาวจังหวัดอุบลทุกคนด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวให้น้องได้เลือกสองคำถามนะครับ หมายเลขสองนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ ให้น้องเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาลอยกระทงที่เทศบาลนครอุบลราชธานีหน่อยนะครับ ให้น้องนะครับได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่อื่นนะครับ ให้มาเที่ยวที่นี่เยอะๆครับ น้องจะพูดว่าไงครับ เชิญครับ
หนูก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้มาร่วมงานลอยกระทงที่เทศบาลนครอุบลเยอะๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับ ให้น้องด้วยนะครับ น้องหมายเลขสามนะครับ ครับเชิญหมายเลขสี่ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรช่วงชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกิฟเกลค่ะ อยู่โรงเรียนเทศบาลสองหนองบัวค่ะ อายุสิบปีค่ะ หนูมีความสามารถเต้นร้องเพลงไทย ร้องเพลงสากลค่ะ
อยากโชว์อยู่นะครับ แต่เวลามันมีน้อยครับ ให้น้องเลือกสองคำถามครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ ตั้งใจนะลูก
ค่ะ
ทำไมหนูถึงต้องมาประกวดนางนพมาศหนูน้อยในคืนนี้คะ
เพราะว่าพ่อเป็นคนให้หนูมาประกวดค่ะ หนูก็อยากมาประกวดด้วยค่ะ
คุณพ่อเลือกใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
คุณพ่อเลือกหนูเข้ามาประกวดในวันนี้ขอเสียงปรบมือด้วยครับที่มาประกวดวันนี้เพราะคุณพ่อเลือกดีที่สุดแล้วนะครับขอบคุณหมายเลขสี่ครับไปเจอหมายเลขห้าครับ
ไม่มีอะไรน่าเสียดายเท่ากับการที่ไม่ได้ลงมือทำ กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ หมายเลขห้า เด็กหญิงอารดาแหวนวง อายุ สิบ ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ความสามารถพิเศษ เต้น cover dance มาจากโรงเรียนเทศบาลบุรพาอุบลส่งเข้าประกวด ฝากท่านคณะกรรมการทุกท่าน เอ็นดูหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้น้องหมายเลขห้าด้วยนะครับคำถามเหลือซองเดียวเนาะซองหมายเลขห้านะครับในการประกวดหนูน้อยนพมาศในคืนนี้นะครับหนูได้อะไรจากการประกวดนี่ครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ในการประกวดหนูน้อยนพมาศปีนี้ หนูได้ประสบการณ์และได้แสดง และได้แสดงความกล้าแสดงออกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับได้ประสบการณ์นะครับและกล้าแสดงออกด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับห้าสาวงามด้วยครับผมเดี๋ยวสาวงามทั้งห้าคนนะครับจะได้เดินโชว์ให้กรรมการดูอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็จะได้ลงไปพักผ่อนด้านล่างนะครับต่อจากนั้นเราจะมาฟังประกาศผล
เชิญหมายเลขหนึ่งก่อนค่ะ
นะครับ
อีกรอบหนึ่งนะคะ น่าหนักใจแทนท่านคณะกรรมการนะคะ
ครับผ่านไปสามรุ่นแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เชิญหมายเลขสองค่ะ ผู้เข้าประกวดอยู่ก่อนนะคะ หลังจากผู้เข้าประกวดทั้ง ห้า หมายเลขนะคะ ได้โชว์ตัวให้กับท่านคณะกรรมการรวมทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับชมแล้วนะคะ ทางทีมงานผู้จัดนะคะ ก็จะมีของที่ระลึกแทนคำขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ ให้กับน้องๆทั้ง ห้า ท่านนะคะ เชิญค่ะ หมายเลขต่อไปค่ะ เชิญค่ะ เชิญหมายเลขสี่ค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับที่ได้ส่งน้องๆเข้าร่วมประกวดนะครับหนูน้อยนพมาศระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหกนะครับ ขอบคุณนะครับได้นำชุดที่สวยมาให้เราได้รับชมในงานออกพรรษาไหลเรือไฟที่เทศบาลนครอุบลราชธานีได้จัดขึ้นนะครับ
และในโอกาสนี้นะคะ พิธีกรใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญท่านไพโรจน์ทองภูผู้อำนวยการ สำนักการศึกษา
วันนี้ลอยกระทง บุญนั้นส่งแสนสุขใส พวกเราทั้งชาวไทยได้กราบไหว้แม่คงคา ทุกคนบูชาศีลทั่วแผ่นดินรู้คุณค่า ได้อาบดื่มใช้มาเรารู้ค่าทดแทนคุณ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามน้องแจ็คพอตเด็กหญิง อภิชยาบุตรราช อายุ สิบ ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบ ชุมชนพนมหนึ่งเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ สุดท้ายนี้น้องแจ็คพอตก็อยากจะขอกำลังแรงเชียร์ แรงใจจากท่านคณะกรรมการ และชาวจังหวัดอุบลทุกคนด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ